สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด 11.1 แผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูป 1 รูปแทน 2 หน่วยนะครับ ซึ่งลักษณะของกราฟแบบนี้นะครับ ก็จะให้ข้อมูลก็จะให้ส่วนที่สำคัญมาอยู่ 3 ส่วนนะครับนักเรียนสังเกตนะครับ จะมีส่วนสำคัญอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือชื่อของแผนภูมินี้นะครับ ชื่อของแผนภูมินะครับ ข้อมูลที่กำหนดให้ และก็สิ่งที่เขากำหนดนะครับ ลักษณะสำคัญของแผนภูมิแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่เขาให้เรามาก็คือนะครับ ชื่อของแผนภูมินะครับ ชื่อของแผนภูมิรูปภาพนั้นนะครับ ก็คือในกรณีข้อที่ 1 ก็คือจำนวนข้าวสารที่แม่ค้าขายได้ 5 วันนะครับ ส่วนต่อไปที่เขาให้มาก็คือ ส่วนนี้ครับ สิ่งที่เขากำหนดให้นะครับ โดยเขากำหนดให้ 1 รูปแบบนี้นะครับ จะแทนข้าวสาร 2 ถุงนะครับ และส่วนที่ 3 ที่เขาให้มาก็คือข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะสามารถนำไปตอบคำถามได้นะครับ เรามาดูข้อที่1นะครับ แม่ค้าบันทึกจำนวนข้าวสารที่ขายได้ใน 5 วันนะครับ ก็คือชื่อของแผนภูมินี้นะครับ ส่วนข้อมูลก็จะมีทั้งหมด 5 วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ โดยในแต่ละวันก็จะมีจำนวนข้าวสารที่ขายได้ โดยเขาจะให้ 1 รูปแทน 2 ถุงนะครับ ดังนั้นวันจันทร์นะครับ จะขายได้ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ 5 รูปก็คือ 10 ถุง วันอังคารมีอยู่ 4 รูปก็คือ 8 ถุงนะครับ วันพุธมีอยู่ 2 รูปก็คือ 4 ถุงนะครับ วันพฤหัส 8 รูปก็คือ 16 ถุงนะครับ ส่วนวันศุกร์ 4 รูปก็คือ 8 ถุงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะครับ ข้อ 1 แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรหรือชื่ออะไรนั่นเองนะครับ ก็คือแผนภูมิรูปภาพก็คือส่วนนี้ครับ ชื่อของแผนภูมิจำนวนข้าวสารที่แม่ค้าขายได้ 5 วันนะครับ เราก็เขียนตอบลงไป ต่อไปข้อ 2 1 รูปแทนข้าวสารกี่ถุงนะครับ ก็คือส่วนนี้ครับ โจทย์ใช้มาแล้วนะครับ 1 รูปแทนข้าวสาร 2 ถุงนะครับ วันจันทร์แม่ค้าขายข้าวสารได้กี่ถุงครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์แม่ค้าขายข้าวสารได้ 10 ถุงนะครับ วันไหนบ้างที่แม่ค้าขายข้าวสารได้ 4 ถุงนะครับวันไหนนะที่แม่ค้าขายข้าวสารได้ 4 ถุง วันที่แม่ค้าขาย ข้าวสารได้ 4 ถุงก็คือ วันพุธนะครับแล้วก็เขียนเติมเป็นวันพุธนะครับ ข้อ 5 วันอะไรกับวันอะไร ที่แม่ค้าขายข้าวสารได้เท่ากัน และขายได้ เท่าไหร่นะครับเราก็มาดูวันที่ขายได้เท่ากันนะครับ ก็คือ วันอังคาร นะครับขายได้เท่ากันคือ8ถุงวันอังคารกับวันศุกร์นะครับแม่ค้าขายข้าวสารได้เท่ากันและขายได้วันละ กี่ถุงครับวันละ8ถุงนะครับ ข้อ 6 วันอะไรที่แม่ค้าขายข้าวสารได้มากที่สุด และขายได้กี่ถุงนะครับวันที่ขายได้มากที่สุด คือ วันพฤหัสนะครับขายได้16ถุงนะครับ ข้อ 2 เจ้าหน้าที่ห้องสมุดสำรวจจำนวนหนังสือที่นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ขอยืมจากห้องสมุดในเดือนธันวาคมนะครับได้ข้อมูลดังแผนภูมิรูปภาพนะครับ อย่างที่ครูบอกไปแผนภูมิรูปภาพจะมีส่วนสำคัญอยู่3ส่วนด้วยกันก็คือ อันที่ 1 ชื่อแผนภูมินะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เขาให้มานะครับและอันที่ 3 ก็คือเขาจะกำหนดให้ 1 รูปในข้อนี้เป็น 1 รูปของหนังสือแทนจำนวนหนังสือ 2 เล่มนะครับก่อนที่เราจะไปทำ ตอบคำถามของเขาเราก็มาเช็คก่อนนะครับเรารู้ว่า 1 รูปแทน 2 เล่มเราก็เช็คได้เลยครับ อันนี้ 1 2 3 4 5 5 2 เป็น 10 นะครับ 1 2 3 นะครับเป็น 6 1 2 3 4 เป็น 8 นะครับ 1 2 3 4 เป็น 8 1 2 3 4 5 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 เป็น 12 นะครับอย่างนี้นะครับเราก็จะดูได้ง่ายขึ้นเปรียบเทียบกันได้มากขึ้นเอามารวมกันนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็มาดู นะครับ ข้อ 1 หนังสือรูป 1 รูปนะครับแทนจำนวนหนังสือ 2 เล่มนะครับ นักเรียนป.6 ขอยืมหนังสือทั้งหมดกี่เล่มครับ นักเรียนป.6 ขอยืมหนังสือทั้งหมด 12 เล่มนะครับ ต่อไปนักเรียนชั้นไหนเอ่ยที่ขอยืมหนังสือน้อยที่สุดเราก็มาดูนะครับ ปรากฏว่าน้อยที่สุดคือป .2 คือยืม 6 เล่มนะครับป .2 นะครับนักเรียนป .2 ยืมหนังสือน้อยที่สุดคือยืม 6 เล่มนะครับ ข้อ 4 นักเรียนชั้นป .4 กับป .5 ยืมหนังสือรวมกันกี่เล่มเราก็มาดูนะครับป .4 อยู่ตรงนี้ป .5 อยู่ตรงนี้นะครับเขาถามว่ายืมหนังสือรวมกันกี่เล่มป .4 ยืมไป 8 ป .5 ยืมไป 10 เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น 18 เล่มนะครับ ต่อไปนักเรียนชั้นป .1 กับชั้นอะไรที่ขอยืมหนังสือรวมกัน 16 เล่มเรามาดูนะครับป .1 นะครับป .1 อยู่ตรงนี้นะครับยืมไป 10 เล่ม แล้วรวมกับชั้นไหนที่จะรวมกันแล้วได้ 16 เล่มนะครับก็คือรวมกับชั้นป .2 เพราะป .2 ยืมไป 6 เล่มนะครับ2คนนี้ 2 ชั้นนี้รวมกันก็จะกลายเป็น 16 นะครับ ข้อ 5 เราก็ตอบว่าชั้นป .1 กับชั้นป .2 นะครับ ขอยืมหนังสือรวมกัน 16 เล่มนะครับ ข้อ 6 ชั้นป .3 ขอยืมหนังสือมากกว่าชั้นป .2 จำนวนกี่เล่มนะครับ ชั้นป .3 อยู่ตรงไหนครับ ชั้นป .3 ชั้นป .3 อยู่ตรงนี้นะครับ กับชั้นป .2 ขอยืมหนังสือนะครับ ต่างกันเท่าไหร่ 2 เล่ม พูดง่ายๆก็คือชั้นป .3 ยืมหนังสือมากกว่าชั้นป .2 อยู่ 2 เล่มนะครับ ต่อไปข้อ 7 นักเรียนชั้นป .6 ขอยืมหนังสือมากกว่านักเรียนชั้นปไหนครับอยู่ 6 เล่มเราก็ไปดูป .6 ก่อนป .6 ขอยืมมากกว่าเขาอยู่ 6 เล่มเราก็ไปดูป .6 ก่อนป .6 มี 12 เล่ม ยืมมากกว่าชั้นปไหนนะครับอยู่ 6 เล่มก็คือยืมมากกว่าชั้นป .2 คือป .2 ยืม 6 เล่มนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 7 ตอบชั้นป .2 ครับ ข้อ 8 เดือนธันวาคม นักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ยืมหนังสือทั้งหมดกี่เล่มนะครับ เราก็เอาแต่ละตัวมารวมกันนะครับ ตรงนี้นะครับเอาข้อมูลตรงนี้มารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นหนังสือทั้งหมดนะครับที่เขายืมนะครับ ก็คือนะครับ54 เล่มครับ ข้อ 3 ครูสอบถามนักเรียนชั้นป .2/3 ว่าชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดได้ข้อมูลดังนี้นะครับ ความสำคัญของแผนภูมิรูปภาพนะครับ มันจะให้ข้อมูลที่ชัดเจนเห็นภาพได้ง่ายขึ้น และเขาจะให้ส่วนสำคัญมาอยู่ 3 ส่วน ซึ่งนักเรียนต้องสังเกตนะครับ ส่วนแรกก็คือชื่อของแผนภูมิรูปภาพนะครับ อันที่ 2 ก็คือข้อมูล และอันที่ 3 ก็คือเขาจะกำหนดให้ว่า 1 รูปแทนเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ก่อนจะทำนะครับ เรามาคิดก่อนว่าแต่ละวิชานะครับ มีนักเรียนกี่คนนะครับ1รูปตัวนี้นะครับ1รูปนะครับจะแทน 2 คนนะครับ ก็ 1 รูป 2 3 4 5 6 6 2 12 นะครับ ต่อไปคณิตศาสตร์ 1 2 3 4 4 2 เป็น 8 นะครับ วิทยาศาสตร์ 1 2 3 4 5 5 2 เป็น 10 ภาษาอังกฤษ 1 2 3 เป็น 6 นะครับ เราก็มาตอบคำถาม เขาบอกว่าข้อที่ 1 ไอ้1วงสีเหลืองๆนี้แทนนักเรียน 2 คนนะครับ ข้อ 2 นักเรียนชั้นป .2/3 ชอบเรียนวิชาอะไรน้อยที่สุดนะครับ และมีจำนวนกี่คน น้อยที่สุดเราก็มาดูนะครับ น้อยที่สุดก็คือวิชานะครับ ภาษาอังกฤษ เพราะมีแค่ 6 คนนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ มีแค่ 6 คนนะครับ ต่อไปข้อ 3 นักเรียนชั้นป .2/3 ชอบเรียนวิชาภาษาไทยกับวิชาภาษาอังกฤษรวมกันกี่คนนะครับ เราก็มาดูภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยอยู่นี่นะครับ ภาษาอังกฤษอยู่นี่ ภาษาไทยมีทั้งหมด 12 คนนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษมี 6 คน เพราะนั้นรวมกันเป็น 18 คนนะครับ รวมกันได้ 18 คนนะครับ ข้อที่ 4 นักเรียนชั้นป .2/3 ชอบเรียนคณิตศาสตร์ น้อยกว่าวิทยาศาสตร์ กี่คนหรือจำนวนกี่คนนั่นเองนะครับ คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เราก็มาดูคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบกันนะครับ ปรากฏว่าคณิตศาสตร์ 8 วิทยาศาสตร์ 10 เพราะฉะนั้นต่างกันอยู่ 2 คนนะครับ เราก็ตอบคำถามได้ ข้อที่ 4 นะครับ ตอบ 2 คน ต่อไปข้อที่ 5 นักเรียนชั้นป .2/3 ชอบเรียนวิชาภาษาไทยมากกว่าวิชาอะไรอยู่ 2 คนนะครับ วิชาภาษาไทยมากกว่าวิชาอะไรอยู่ 2 คน เราก็ไปดูภาษาไทยก่อน ปรากฏว่าภาษาไทย 12 เพราะฉะนั้นมากกว่า 2 ก็คือมากกว่าวิชาวิทยาศาสตร์ เพราะมี 10 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปตอบได้ ดังนั้นข้อ 5 ตอบวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับ ข้อ 6 ครูสอบถามนักเรียนชั้นป .2/3 ทั้งหมดกี่คน ทีนี้เราก็มาดูจำนวนนักเรียนทั้งหมดกี่คนนะครับ นักเรียนมีทั้งหมด 20 30 36 คนนะครับ นักเรียนมีทั้งหมด 36 คน ข้อ 7 ถ้านักเรียนชั้นป 2/3 มี 40 คน มีนักเรียนไม่ให้ข้อมูลกี่คนนะครับ ไม่ได้ข้อมูลกี่คนก็คือตอนนี้สำรวจเจอพบว่ามี 36 คน แต่ถ้ามี 40 คนแสดงว่าไม่ให้ข้อมูลอยู่กี่คนครับ ไม่ให้ข้อมูลอยู่นะครับ มีอยู่ 40 คน แต่ให้ข้อมูลมา 36 ดังนั้นไม่ให้ข้อมูลมา 4 คนนะครับ ข้อ 8 ถ้าครูสอบถามนักเรียนที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับ ก็คือที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลคือ 4 คน แล้วทุกคนตอบว่าชอบคณิตศาสตร์มากที่สุดนะครับ ครูจะต้องเขียนวงกลมสีเหลืองในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มอีกกี่วงครับนะครับ 1 วงกลมสีเหลืองเท่ากับ 2 คน ทีนี้คนไม่ให้ข้อมูล 4 คน ดังนั้นต้องเขียนวงถ้าเขาตอบมา ต้องเขียนวงกลมเพิ่มอีกทั้งหมด 2 รูปครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ